เหรียญนี้คือเหรียญหกรอบของรัชกาลที่เก้านะครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าเหรียญเนื้อทองทิพย์นะครับผิวเหรียญนี่จะมีลักษณะเป็นเหมือนผิวกระจกเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับส่วนตรงกลางนี้นะครับจะเป็นลักษณะผิวทรายนะเพื่อนๆเป็นเหรียญลักษณะผิวทรายนะครับมีความสวยคมชัดมากๆนะครับนี่คือรุ่นหกรอบนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกจากซองให้ดูนะ อ่านี่นะครับโอ้โห สวยมากครับเพื่อนๆเดิมๆนะครับไม่ผ่านการใช้เห็นไหมครับผิวกระจกเลยนะครับ นี่ขอบด้านข้างเห็นไหมตัวตัดคมๆเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับเนี่ยเป็นผิวกระจกเลยนะครับแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าผิวกระจกนะเพื่อนๆนะ นี่อันนี้ค่ะอันนี้แบบผิวเดิมๆเก็บเดิมๆเลยนะครับ ผิวเดิมๆเก็บเดิมๆสภาพแบบนี้หายากมากนะเขาเรียกว่ารุ่นหกรอบรัชกาลที่เก้านะเพื่อนๆนี่ ผิวเหมือนทองคำนะครับอย่างที่ผมบอกผิวมีลักษณะเหมือนทองคำพระพักนี่จะมีความคมชัดมากพอเราซูมเข้าไปนะครับจะมีลักษณะเป็นผดๆเหมือนผิวทราย นี่เขาเรียกว่าพ่นทรายนะครับเพื่อนเห็นไหม มิติเหรียญโอ้โหสวยมากนะครับเหรียญนี้ หกรอบนะครับเนี่ยดูด้านหลัง อือหือ สุดๆเลยนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆดิบๆมีกล่องเดิมมาด้วยนี่กล่องเดิมนะครับเนี่ย ด้านหน้าเขาจะเขียนเลยว่าทองทิพย์นะครับ นี่เนื้อทองทิพย์แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเขาจะเขียนว่าเนื้อเงินนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ถ้านิยมนี่จะเป็นทองทิพย์กับเนื้อเงินแล้วก็ไปถึงเนื้อทองคำนะครับส่วนนิกเกิลนั้นผลิตเยอะนะครับ เหรียญนิกเกิลผลิตเยอะการการเช่าหานั้นจะยังไม่นิยมนะครับยังไม่มีความนิยมจะอยู่แค่หลักสิบเท่านั้นนะครับเพื่อนๆจะอยู่แค่หลักสิบถ้าเป็นรุ่นหกรอบรุ่นนี้นะครับ อ่าถ้าเป็นรุ่นหกรอบรุ่นนี้จะอยู่แค่หลักสิบนี่ผิวไม่ผ่านการใช้นะเพื่อนๆนะนี่ไม่มีรอยกระทบเลยนะ เอ่อมีค่าฝ้าบ้างเป็นปกติอยู่แล้วของธรรมชาติผิวรุ่นนี้เขานะครับ นี่ผิวกระจกขัดเงานะครับ เป็นลักษณะขัดเงาเป็นผิวกระจกแบบนี้นะครับสวยมากนะครับ คมชัดเลยนะครับจะมี คราบดำขึ้นนิดหนึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะเป็นธรรมชาติเหรียญเก่าเก็บนะครับ นานๆจะเจอสภาพอย่างนี้นะครับต้องบอกว่า สวยนิยมคมชัดดูตัวหนังสือนี่เป็นแท่งเป็นสันแล้วนะ นี่เห็นไหม เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับเหรียญแท้ต้องแบบนี้นะ นี่สายพระเนตรคมลึกนะครับ ผดๆเลยผิวผดๆเลย เห็นไหมผิวทรายสวยๆนะครับคมทุกมิตินะครับ ได้มาหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ใครท่านใดที่หาอยู่นะเหรียญแบบนี้นะ เนื้อทองทิพย์นี่ฮะพบเจอไม่ค่อยมากแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นรุ่นที่ต้องมีสะสมนะครับ นี่เป็นรุ่นที่ต้องมีสะสมเลยรุ่นนี้ ยกให้เลยนะครับมีความเป็นธรรมชาติมากนะครับ คมชัดมีมิติ ต้องรุ่นนี้เลยครับหกรอบเนื้อทองทิพย์นะครับความนิยมนั้นอยู่เทียบเทียบเท่าๆกับเนื้อเงินเลยนะ เนื้อทองทิพย์เนี่ยจำนวนการสร้างน้อยนะครับ